ละเวทนาสามเพื่อละอนุสัยสามพิกุทั้งหลายเวทนาสามเหล่านี้เวทนาสามเป็นอย่างไรคือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุุขคสุข,ขเวทนาพิกุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงละราคานุสัยในสุขเวทนาพึงละปฏิคานุสัยในทุกขเวทนาพึงละอวิชานุสัยในอัุกขคสุขเวทนา เพราะเหตุที่พิกขุละราคานุสัยในสุขเวทนาละปฏิคานุสัยในทุกขเวทนาละอวิชานุสัยในอทุกขมสุขเวทนาพิกขุนี้เราเรียกว่าเป็นผู้ไม่มีราคานุสัยมีความเห็นชอบตัดตัณหาได้เด็ดขาดเพิกถอนสังโยช์ได้แล้วได้กระทำที่สุดแห่งทุกแล้วเพราะละมานะได้โดยชอบ